พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ แย่แล้วทางออกถูกปิดแล้ว ตามนิสัยของสวินร้าน ก็น่าจะเหลือทางรอดสำรองไว้สำหรับตัวเอง ทางนี้ นี่สินะ นี่ก็เป็นแผนที่สวินร้านวางไว้อย่างดีหรอ น่าจะไม่มีทางกลับทางเดิมแล้วนะ มูซาง นานา นานาเธอ นายช่วยฉันออกมาจากโรงพยาบาลแล้วจริงด้วย ถึงจะเป็นไอ้ขี้งก แต่ก็ดีที่รักษาสัญญาได้นะ งั้นก็จะไม่ถามเรื่องอื่นแล้วกัน นานะ บอกฉันมา เธอยังจำอะไรได้อีก ทำอะไร ทำไมต้องใกล้ขนาดนี้ด้วย ฉันขอคิดก่อนนะ ในโรงพยาบาลมีซอมบี้โจมตีนาย จากนั้นฉัน นี่ไม่ได้นะ จำไม่ได้แล้ว แสดงว่าความทรงจำของนานาหยุดลงตั้งแต่ตอนนั้น เธอก็ไม่รู้ตัวเองก็ ทำไมต้องมองฉันแบบนี้ด้วย ปายจือ เธอก็จะเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันหรอ เธอควรหาแผนที่เพื่อยืนยันเส้นทางไปเมืองเฮดดีกว่านะ เรือนน้อยนี้ซอมซ่อต้องต่อด้วย เพียงคุณธรรม ขาจรหรอ ตอบผิด เอ๊ะ ทำไมฉัน คุณปู คุณปู เป็นอะไรไหมครับ เอ๊ะ เหมือนว่าเขาคือ อ๋อ ฉันรู้จักนาย หนิงเปากัว นายคือตัวโกงในทีวีคนนั้นสินะ ร่างกายของคุณปราดเปรียวมากเลยนะครับ ดูท่าทุกอย่างในทีวีคงไม่ใช่เรื่องโกหกไปซะหมดแน่ <coughs> พูดไปแล้วก็น่าอาย ก่อนวันโลกาวินาศมีหลายอย่างในรายการทีวีที่ไม่เป็นความจริง ไม่นึกเลยว่าหลังจากโลกาวินาศแล้ว ร่างกายของฉันก็แข็งแรงขึ้นมากทุกวัน ฉันว่าพวกนายดูไม่เหมือนคนทั่วไปเลย ช่วยอะไรหน่อยได้ไหม ทำไมผมต้องช่วยคนที่ลอบโจมตีผมด้วย ที่ไม่ได้ลงมือก็ถือว่าเคารพในความอาวุโสแล้วนะ โปรแกรมทางเลือก ปล่อยหนิงเปากัวไปโดยที่ไม่ได้รับรางวัลอะไรเลย ฆ่าหนิงเปากัวและได้รับเหรียญสกัดระดับ2ช่วยหนิงเปากัวจะได้รับรางวัลลึกลับ โปรแกรมของสวินหรานทำงานแล้ว บอกฉันสิ พวกคุณต้องการอะไร ที่หนิงเปากัวพูดถึงคือที่นี่สินะ มีบางอย่างกำลังเข้าใกล้ ทางขวามือ จากใต้ดิน ใกล้กับกำแพง พังพรกายพันธุ์ในช่วงโลกาวิวัฒน์ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง แต่ก็แค่สัตว์ไม่กี่ตัว น่าจะจัดการได้ไม่ยาก เตรียมความพร้อมหมดแล้ว นี่คือของที่หนิงเปากัวตามหาอยู่สินะ ไปกันเถอะไปจื้อได้เวลารางวัลแล้ว มอดไหม้ไปซะ ตุ๊ฟ บ้าจริง มองอะไรไม่เห็นเลย ไม่ได้นะ จะโจมตีจากด้านหน้าไม่ได้ แยกย้ายก่อน ในที่ที่ปลอดภัย นะไม่นึกเลยว่าจะโดนพวกพังพรซุ่มโจมตี แต่ ไม่นึกเลยว่าจะใช้ประโยชน์จากสถานที่และความสามารถของคู่ต่อสู้ เจ้าพวกนี้ฉลาดกว่าพวกซอมบี้มาก จะว่าไปแล้วไม่นึกเลยว่าของที่หนิงเปากัวถูกพวกมันแย่งไปจะเป็นปืนลูกซอง เดี๋ยวนะปืนลูกซอง มีอะไร นี่ของพวกนายอยู่ที่นี่แล้วเก่งจริงอ่ะก็เข้ามาเอาสิ พวกนายจัดการเลย วางใจได้ แต่ทำไมพวกนี้ถึงอยากได้ปืนลูกซองล่ะหรือว่ามีประโยชน์อะไรกับพวกมัน เดี๋ยวก่อน มันทำอะไรกันอยู่นะ อะไรเนี่ย แย่แล้ว